รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทัดแอนโกมีเดีย เครื่องสำอางคาริโน เค เค เทคคอม เมจิกไวสยามแอมพีไฟ เสนอ
นี่เรา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่
ราตรีพิทักษ์ค่ะ
ราตรีพิทักษ์ รายการที่จะสะท้อนชีวิตจริงของคนในสังคมทุกคนทุกเพศทุกวัยทุกอาชีพ
ใช่ค่ะ
รวมถึงวิถีชีวิตของคนในยามค่ำคืนด้วยครับทีมงานพยายามนำเสนอในสิ่งที่ท่านผู้ชมยังไม่เคยได้รับรู้
ค่ะ
และยังไม่เคยได้สัมผัสผ่านราตรีพิทักษ์แห่งนี้ครับ
ใช่ค่ะ อีฟและแอมนะคะ มาพบกับท่านผู้ชมเช่นเคยนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเราก็พร้อมที่จะนำสาระดีๆนำมาเสนอท่านผู้ชมเช่นเดียวกันค่ะ
ครับผม
ซึ่งอย่างวันนี้นะคะก็มีเรื่องราวที่แบบว่าเฮ้ยสยองขวัญเลยไหมเอาเลยไหม
ครับ เอาเลยครับ
เกี่ยวกับผีคุณ
อ่า
เราต้องปิดไฟมืดไหม
อ่าคุณจริงๆแล้วเนี่ย
กลางค่ำกลางคืนนี้เราต้องพูดเรื่องผีกันนะ
แต่จริงดีนะเพราะว่ามีแฟนคลับที่เขาชอบสิ่งที่เร้นลับอ่ะ
เออ เออ
คอยคอยคอยดูคอยติดตามอยู่นะมีมีมี
มีใช่ไหมมีใช่ไหม
อะไรที่แบบว่าเกี่ยวกับเรื่องแบบลี้ลับเงี้ยชอบ
แต่วันนี้เราจะพาไปดูรถผีคุณ
โอ้
โหเป็นไงเป็นไง
โอ้ ท่านผู้ชมครับผม
สยองขวัญหรือยังคะ
อันนี้เรื่องจริงนะครับเรื่องจริงรถผีที่ว่านี้นะฮะ
อืม
คนที่อาศัยอยู่บริเวณสำโรงและพระประแดงจะรู้จักรถผีแห่งนี้ดี
ใช่หลอกหลอนไหมหลอกหลอนไหม
รถผี ไม่หลอก
อืม
น่าไป
น่าไปน่าไปด้วยเลย
อืม เป็นผีผีที่ไม่หลอกแต่คนหลอกคนนะสิน่ากลัว
เออแต่วันนี้พี่ปูนะคะบอกว่าจะพาเราไปดูรถผีแต่เป็น
อ่านะครับผม อ่า ครับผม
รถผียังไง
อ่ะแอม เดี๋ยว
เราเราต้องกลัวไหมอะ
ต้องกลัวกลัว
ต้องกลัวใช่ไหม
เอาครับท่านผู้ชมครับผม
ค่ะ
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะ พี่ปูทรงกฤษจะพาท่านผู้ชมไปติดตามและหาคำตอบรถผีมันคืออะไร
อืม
กับช่วงนี้ครับ ช่วงลมหายใจหลังเที่ยงคืนครับ
เฮ้ยน่ากลัว
คุณอีฟคุณแอมครับวันนี้ผมจะพาคุณมาสัมผัสวิถีชีวิตของผีผีครับแต่ผีในที่นี้ไม่ใช่ผีจริงๆนะครับเป็นวิถีชีวิตที่ถูกขนานนามว่า อาชีพที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายและนี่ก็คือรถผีครับ สรุป เหลือผู้โดยสารคนเดียว
ก็ต้องส่ง
ก็ต้องส่งเหรอ
ครับ
โอ้
ส่งถึงที่หมดทุกคน
อย่างนี้มันคุ้มค่าเดินทางเหรอครับ
มันมันก็ผู้โดยสารคุ้มแต่คนขับไม่เคยคุ้มหรอก
เหรอแล้วไม่
มันก็ได้น้อย
แล้วไม่คุ้มแล้วทำไมเรายังทำอยู่อ่ะ
ก็มันเป็นอาชีพอ่ะ
เหรอ แล้วถ้าหมดหมด คนอย่าง น้าไปนี่จะทำยังไงอ่ะ
หมดคนก็จะไปทำอะไรกินนะ
เหรอ ถ้าไม่มีรถอย่างเงี้ยเราทำไง แท็กซี่ค่าใช้จ่ายไม่เพิ่มขึ้นเหรอพี่ เพิ่ม หนักใจไหมถ้าอย่างนี้ไม่มีแล้ว หนักใจเลยใช่ไหมยิ้ม <laughs> อันนี้เราเราอยู่ถึงกี่ทุ่ม
ก็
ก็ตีสองตีหนึ่ง
ประมาณเพราะเดี๋ยวนี้มันแค่ตีสองมันก็หมดคนแล้ว
เหรอ ถ้าเรารับเกินได้ไหม
ได้ไม่เป็นไร
ได้
แต่คนโดยสารเบียดกันจะบ่นไหมเอาเชิญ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 
มันมัน ไม่ มันไม่มี
ฮะ
มันมีไปตอนนี้
คนไม่มี
ประมาณ ประมาณนี้นะไม่มีคนแล้ว
เหรอ
หมด
หมดละ
หมดคนแล้ว
หมดคนแล้วเที่ยวสุดท้ายแล้วไง
ที่นี่
ที่ที่นี่
นับจนถึงปัจจุบันเนี้ยกี่ปีแล้วครับ ที่เรามาอยู่กันตรงเนี้ย
ประมาณ ผมอายุตอนนี้ หกสิบห้าใช่ไหม
อืม
ก็วิ่งมาตั้งแต่อายุ ยี่สิบกว่า
สี่สิบปี
ตั้งแต่สมัยนี้ไอ้ที่ไม่มีนะ
แต่แต่สมัยห้างใหญ่ๆนี้ยังไม่มี
นี่ไม่มีนี่ไม่มีไม่มีแถวนี้ไม่มีอ่ะเป็นเป็นป่าเป็นท้องนามะพร้าวเป็นต้นมะพร้าวหมด
เป็นป่า อ่า
แล้วก็มีสหกรณ์อยู่
อืม
แล้วแถวนี้ไม่มีตึกละจะมีบ้านื
อ
เป็นบ้านไม้หมดแถวเดียว
ม
สมัยก่อนรายได้เนี่ยอยากสี่ทุ่มไปเนี่ยนะ ประมาณก็ เจ็ดร้อยมั่งหกร้อยมั่ง
อืม
แต่สมัยนี้ ประมาณเหลือสักสองร้อยกว่าบาท
เหรอ
ตอนนี้สองร้อยกว่าบาท
ต่อวันนี่นะ
เนี่ยเราคืนเนี่ย
<laughs> อยู่ได้ไหมเนี่ย แน่นอนครับ หากชีวิต หรือลมหายใจของคนที่ขับเจ้ายานพาหนะที่คอยรับส่ง จากสำโรงไปถึงพระประแดงครับ หมดลมหายใจลง คนที่จะมาต่อยอดลมหายใจคนกลุ่มนี้ก็ไม่มีอีกแล้วครับ คนรุ่นใหม่ก็หันไปใช้วิถีชีวิตแบบใหม่ครับและคนรุ่นเก่าก็พร้อมที่จะหยุดนิ่งและก็หมดไปในอนาคตนี้ครับ
เป็นอย่างไรบ้างครับ กับสิ่งที่ปู ได้นำเสนอกับท่านผู้ชม
กะว่าจะกลัวปะโถไม่มีอะไรเลยคุณรถผีเนี่ยเราก็อุตส่าห์โอ้โหเกรงซะแบบ แต่เปิดรายการ ที่แท้มันก็คือ คนที่กลับบ้านดึกไอ้พวกรถขสมก สาธารณะหมดแล้วแล้วก็ไม่อยากจะนั่งแท็กซี่เพราะว่ามันอาจจะไม่อุ่นใจอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็จะมีเนี่ยค่ะกลุ่มแก๊งรถผีของเขาเนี่ยแหละ
ครับผม
ที่คอยรับส่งให้ราคาก็ไม่แพงนะ
อืม
สิบห้าบาท
ครับผมขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับผู้ที่มีจิตอาสาโดยที่เขาก็นำรถส่วนตัวของเขานะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
มาบริการประชาชนบริเวณอิมพีเรียลสำโรงคนแถวนั้นรู้จักดีเลยคุณแอม
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า ถ้าเกิดว่าท่านจะกลับบ้านหรือว่าจะไปธุระดึกๆดื่นๆบริเวณอ่าครับผม
ไม่ต้องกลัวนะสามารถขึ้นได้เออ
ครับผมถึงแม้ว่าจะไม่มีป้ายทะเบียนเอ่อเอ่อขออนุญาตฮะ
สีเหลืองสีเหลืองใช่ไหมที่เป็นเขาลงทะเบียนกัน
อ่า ถึงแม้ว่าจะไม่มีป้ายคำว่าแท็กซี่ก็แล้วแต่
ค่ะ
ก็ใช้บริการได้
ใช่ค่ะ
รับรองไม่มีปัญหาแน่นอนปลอดภัยจนถึงตลอดถึงส่งถึงบ้านนะครับผม
อืม แน่นอนค่ะ
ราคาที่ปูบอกเมื่อสักครู่นี้สิบห้าบาทเองก็ไปใช้บริการได้ครับผม
ใช่ค่ะและในช่วงหน้าค่ะมีอีกหลายเรื่องที่น่าติดตามนะคะกลับมาพบกันใหม่ในช่วงหน้าค่ะ
อ่า ครับผม อ่าท่านผู้ชมครับและกลับมาสู่ช่วงที่สองของรายการนะผมช่วงตระเวนราตรีครับ
ช่วงนี้ค่ะ
ครับผม
เราจะพาท่านผู้ชมไปเจอผีจริงๆคุณไม่ต้องมาทำเป็นยิ้มเพราะนี่ผีจริงไม่ใช่รถผีแล้วคุณ
อืม แอมอะไรอยู่ข้างหลังอะ
แต่ละชัตเตอร์วะวะเออ
แอม
ต้องบอกว่าช่วงนี้ตระเวนราตรีน้องเม็ดนุ่นค่ะ
ครับ
เขาจะพาเราไปหาผี
ครับ
กลัวไหมอะ
กลัวครับ
กลัวแต่ว่าน่าติดตามทีเดียวนะ
เออ ครับ
เฮ้ยต้องทำหน้าตาน่ากลัวสิกลัว
ก็กลัวไงครับผม
เออเราจะพาไปแล้วเนี่ย
กลัวเม็ดนุ่นเขาไม่รักนะครับ
โถไปบอกรักกันกับผีผีดีกว่าเพราะว่า
รักแบบพี่แบบน้อง
อืมเพราะว่าน้องเมนุ่นเขาบอกว่าเจอผีแน่
อ่า เหรอครับผม
วันนี้คืนนี้
ติดต่อไหมฮะ
ติดต่อได้ยังคะ
คุณได้สิทธิ์เดี๋ยวนี้เลย
ติดต่อได้แล้วสิ
เมนุ่นครับผม
ไป
รบกวนพาท่านผู้ชมไปสถานที่ที่จะนำเสนอต่อไปนี้หน่อยได้ไหมครับว่าที่นั่นเป็นเรื่องผีๆยังไง แต่วันนี้เรื่องผีๆแน่นอน
เฮ้ยเขาบอกว่าเป็นปราสาทเก่าด้วยอ่ะไปดูไหมอ่ะ
เหรอโอเคจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเม็ดนุ่นพาท่านผู้ชมไปหน่อยนะครับอ่าเชิญชมครับท่านผู้ชมครับกับช่วงตระเวนราตรี
เออ
ตื่นเต้นแล้วก็สยองขวัญสุดๆเลยค่ะอ่อนมากเลยอ่ะ วันนี้นะคะเม็ดนุ่นมาอยู่ที่นี่เลย แมนชั่น Seven Night Alive มาทำอะไรที่นี่นะคะเขาบอกว่าที่นี่เป็นแหล่งรวมของเรื่องราวของความสยองขวัญค่ะจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน อุ้ย นี่ทำไม มันดูสมจริงมากนี่คือของจริงเลยหรือเปล่าคะหมายถึงว่าพวกเถาวัลย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันคือของจริงใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับทำจากของจริงเลย
อ๋อนี่คือเอามาตกแต่งประดับประดาอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับอันนี้จะเป็นคฤหาสน์ที่มีอายุ นานกว่าร้อยปี
นานกว่าร้อยปีเฮ้ยแล้วอย่างงี้มีใครอาศัยอยู่ในเนี้ย <laughs>
ใช่ครับ อ่าตอนนี้คฤหาสน์ได้ถูกเปลี่ยนเป็นโรงแรมแล้วครับ ถ้าเกิดคนที่เคยได้มาในตอนแรกๆนี่คือจะเป็นคฤหาสน์ของท่านเจ้าคุณ ซึ่งเป็นเรื่องเล่าของลูกสาวที่มีชื่อว่าดารารัตน์
อ
แต่ว่าตอนนี้ก็คือืจะได้เปลี่ยนเปลี่ยนไปแล้วก็คือเปลี่ยนเป็นโรงแรม
ม ง่ายๆคือตอนนี้ก็คือสถานที่แห่งนี้ก็แปลเปลี่ยนเป็นโรงแรมผีไปแล้ว อ๋อเดี๋ยวนะคะ ในส่วนของตรงนี้คืออะไรคะพี่
อ่าตรงนี้จะเป็นจุดที่โชว์ภาพที่ลูกค้าได้เข้าไปข้างในอะครับ
อ๋อ อ๋ออันนี้คือแล้วแล้วมีเป็นที่ระลึกอะไรอย่างงี้ไหมคะ
มีครับก็คือถ้าเกิดออกมาก็จะมีรูปเป็นที่ระลึกอยู่แล้วครับ
อืม อ๋อ รอรับรูปหลอนนะคะก็คือสำหรับลูกค้าท่านใดหรือว่าคนที่เข้าไปสัมผัสกับบรรยากาศสยองขวัญของโรงแรมผีแห่งนี้นะคะพอออกมาก็จะมีรูปตัวเองแบบนี้นั่นเองค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเป็นนุ่นกับพี่แนทนะคะก็มาอยู่ในร้านเอ่อ
Gift shop ครับ
เป็นอ๋อเป็น gift shop นะคะเป็นแมนชั่น
ใช่ครับเป็นร้านที่ขายของที่ระลึกของทางแมนชั่นนะครับ
อืมเฮ้ยตัวอะไรอะ
อันนี้จะเป็น ตัวไคลแม็กซ์ของร้านเลย
จูออนปะเนี่ย <laughs> น่ากลัวเลยเนี่ย ถ้ายังไงเนี่ยคุณผู้ชมอยากจะมาสัมผัสบรรยากาศสยองขวัญน่ากลัวน่ากลัวเหมือนเม็ดนุ่นนะคะ ก็สามารถแวะเวียนกันมาได้ที่นี่เลยนะคะ Dark Mansion นะคะเขาเปิดทุกวันปะคะ
หกโมงเย็นทุกวันครับ
เปิดทุกๆวันนะคะ ก็คือตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์เลยเนาะก็คือทุกวันนะคะ
ใช่ครับ
ตั้งแต่เวลา
หกโมงเย็นครับถึงตีสองคืรับ
อ ม
ในส่วนของตัว Dark นี่จะปิดที่ตีหนึ่งสี่สิบครับ
อ๋อ ในส่วนของ โรงแรมผีแห่งนี้ก็คือจะปิดที่ตีหนึ่งสี่สิบนั่นเองนะคุณผู้ชมตอนนี้เหนื่อยมากค่ะ
ใช่
แล้วก็อยากจะฝากคุณผู้ชมเอาไว้นะคะว่าถ้าคุณผู้ชมคนไหนนะคะ หรือว่าพี่อีพี่แอมเนี่ยอยากมาสัมผัสบรรยากาศความสยองขวัญเหมือนเมนุ่นแล้วก็ นอนไม่หลับเนาะอยากให้อะดรีนาลีนเนี่ยมันสูบฉีดเข้าร่างกายนะคะ ขอเชิญมาที่นี่เลยค่ะ มันน่ากลัวจริงๆอ่ะมาสัมผัสเองนะ <sighs> ไม่ไหวแล้ว
พอแล้วเขาตกใจกันไปละ หมดละ ต้องบอกท่านผู้ชมนะคะ สามารถไปเที่ยวชม อยากจะสร้างความระทึกให้กับตัวเองไปกันได้ที่ Mansion Seven Night Alive ค่ะ
ครับผม Mansion Seven Nights อะไรนะครับ อยู่บริเวณถนนรัชดาก็สามารถไปเที่ยวยามค่ำคืนได้นะครับผมอ่า
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าเปิดตั้งแต่หกโมงเย็นถึงตีสองนะคะ
ครับ ครับ
ถ้าไม่ไปเที่ยวก็ต้องบอกว่าแถวนั้นก็มีร้านอาหารนั่งกินก็ไปแวะชมแวะดูกันได้
ครับ อ่า
ค่ะ
คุ้มครับท่านผู้ชม ทางทีมงานได้บอกกับอีฟและแอมเรียบร้อยแล้วครับว่าคุ้มครับผมในราคาบัตรเท่านี้
คือตกใจคุ้มละว่างั้น
อ่า จนแบบ อยากจะออกแล้วฮะ <laughs> ไม่อยากอยู่แล้ว
หน้าหน้าเหวอกันมาเลยทีเดียว
อยากออกแล้ว คุ้มครับท่านผู้ชม คุ้มครับ คุ้ม คุ้ม คุ้มครับผมอืม
อ่ะก็ไปเที่ยวชมกันได้นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวในช่วงหน้านะคะร่วมมือร่วมใจค่ะมีอีกเรื่องราวที่น่าสนใจแต่ช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่ค่ะ
ครับ ครับ ครับผม กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สามของรายการช่วงสุดท้ายนะครับ ช่วงร่วมมือร่วมใจ อ่า วันนี้ผีกันสอง สองช่วงแล้วฮะ
หมดแล้วนะ
อ่า
เก็บเข้าโรงเข้ากู่เข้าป่าช้ากันไปแล้วนะคะ
อ๋ออ๋ออย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ยังมีผีอีกนะ
มีอะไรคุณ
ผีที่ไม่มีคุณธรรมชอบลักขโมยของราชการ
อ๋อเออ
อืมของชาวบ้านเขา
ใช่ใช่
ก็เป็นผีเหมือนกัน
โดยเฉพาะของรัฐนะของหลวงนะ
อ่า
เอ้ยพวกนี้เป็นผีนะ
ผีขโมย
อืม
คือ อยากให้ท่านผู้ชม ถ้าเกิดว่าเห็น
ค่ะ
หรือว่า พบเบาะแสอะไรต่างๆเนี่ยคือ เราช่วยกันดูแลสอดส่องกันดีกว่านะฮะ
ใช่ค่ะ
อย่าอย่าอย่าทำแบบนี้กันเลยนะผมนะ
ใช่อีกอย่างหนึ่งก็คือมาช่วยเหลือพวกเจ้าหน้าที่ของรัฐกลุ่มนี้ด้วยที่ต้องบอกว่าคอยดูแลทรัพย์สินของราชการ
ครับ ครับ ครับ
การทำงานเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมๆกันนะคะกับน้ำฝนค่ะในช่วง
ครับผม ช่วงร่วมมือร่วมใจเชิญชมครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณอีฟคุณแอมคะคุณอีฟคุณแอมเห็นนี่ไหมเอ่ยนี่ไฟสูงๆที่อยู่ข้างหลังฝนตอนนี้นะคะบนถนนทางหลวงเส้นนี้นะคะเชื่อหรือไม่ว่ามีการโจรกรรมเกิดขึ้นเห็นสูงๆแบบนี้โจรก็สามารถเอาได้ไม่ว่าจะเป็นพวกป้ายตามทางนะคะสายไฟต่างๆนะคะคนเป็นโจรก็ยังสามารถเอาได้นะคะเป็นยังไงบ้างล่ะคะเราจะพาไปพบกับภารกิจอีกหนึ่งภารกิจนะคะของหน่วยกู้ภัยนั่นเองค่ะว่าเขามีหน้าที่เฝ้าระวังทรัพย์สินของทางราชการอย่างไรกันบ้างค่ะไปพบกันเลยค่ะ เอ๊ะพี่มนตรีคะภารกิจหนึ่งอีกภารกิจหลักนะคะที่สำคัญนะคะของหน่วยพี่มนตรีเองคือการดูแลทรัพย์สินของทางราชการ
ครับ
ให้แบบว่าไม่เกิดการโจรกรรมใช่ไหมคะ
ครับผม
ถ้างั้นพี่มนตรีช่วยพาฝนไปดูหน่อยได้ไหมคะ
ครับผมผมจะพาท่านไปณจุดที่ล่อแหลม
โอเคค่ะ
อันอันอันอาจจะเกิดการโจรกรรมได้นะครับเชิญครับ
ได้เลยค่ะ
จะสมมุติว่า มันมันมันอาจจะมีการโจรกรรม
อะไรนะคะ
ตู้ตู้ตู้ control อะไรนี้ก็ได้นะครับ
หมายถึงว่าเขาเขาโจรกรรมตู้ control นี้เหรอคะ
อือฮึ
แต่นี่ไม่มีร่องรอยของการโจรกรรม
ก็ก็เป็นการตรวจสอบเป็นการมาในการลาดตระเวนมาแล้วก็แวะเวียนมาดูว่ามันมีสภาพการการทำลายไหมอะไรไหม
และปกติอย่างนี้เขาเรียกตู้อะไรนะคะ
อ่าเป็นตู้ control นะครับซึ่งซึ่งต่อไปเนี่ยเราจะเป็นเป็นกล้องวงจรปิด อ่าจะจะตรวจการตลอดเส้นทางโดยกล้องวงจรปิดในอนาคตข้างหน้า
อ๋อค่ะ ค่ะ
ซึ่งซึ่งกำลังก่อสร้างดู
ค่ะ
ฮะ
พี่มนตรีคะที่ฝนเห็นอยู่ตอนนี้ก็ยังมีรั้วรอบขอบชิดไปหมดเลย
ครับ
แล้วเจ้าโจรเนี่ยเขาจะสามารถเข้ามาโจรกรรมได้ยังไงคะ
เอ่อเขาปีนเขาปีนเข้ามาครับเขาปีนเข้ามาบาง
มันมีน้ำนะคะพี่มนตรี
เขาไม่พะวงแล้วครับไม่ว่าจะน้ำหรือจะมาอะไรเขาเข้ามาได้ทุกสถานการณ์ในในสมัยก่อน
อ๋อฮะ คือโจรยังไงก็คือโจรใช่ไหมคะ
ใช่ครับเครื่องไม้เครื่องมือเขาก็มีจะมีคีมตัดถ่างบ้างมีอุปกรณ์งัดแงะของเขานั่นแหละครับซึ่งซึ่งสมัยก่อนเราสามารถตรวจการและก็จับจับได้มีมีเหมือนกันครับอ่าสมัยนี้ทาง
ค่ะ ค่ะ
ฝ่ายแฝงการทางก็ได้มาทำการตัดหญ้าอะไรเนี่ยให้มันให้มันเตียนขึ้น
อ๋อ ค่ะ
เตียนขึ้นการสิ่งเหล่านี้ก็เป็นการช่วยเหลือได้อีกอย่างหนึ่งเช่นกันครับ
นั่นแหละนะคะ จริงๆเจ้าโจรเจ้าขโมยนี่ก็ไม่น่าที่จะมาขโมยใส่
ครับ
คือขโมยด้วยความลำบากแต่ก็ยังสามารถที่จะขโมยได้
ทรัพย์สิน ครับ ความสูญเสียความสูญเสียของทางราชการที่ถูกไปเนี่ยมันเป็น
ค่ะ
มูลค่ามหาศาลครับมันเป็นมันเป็นอุปกรณ์ที่สาธารณชนทั่วไปได้ได้ใช้กันทั่วไปแต่ว่าต้องต้องมาถูกโจรกรรมอย่างนี้นะฮะเราก็ต้องต้องมีการเฝ้าระวังอย่างนี้ขึ้นครับ
ค่ะ อืม เฝ้าระวังนะคะแล้วถ้าในกรณีที่บางทีถ้าฝนขับรถมาเนี่ย แล้วเกิดรู้สึกว่าสงสัยว่ากำลังมีผู้ก่อการร้ายอย่างเช่นกำลังจะขโมยของทรัพย์สินอะไรที่ของเป็นของหลวงอะค่ะ
ครับ
ฝนจะแจ้งไปที่ไหนดีคะ
สามารถแจ้งไปที่ call center ได้นะครับ
ค่ะ
call center ของ ของมอเตอร์เวย์นี่นะฮะ
ค่ะ
ที่หมายเลข ศูนย์ สอง
ค่ะ
ห้า สาม สาม หก หนึ่ง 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 ครับ
ค่ะ ที่เราเห็นนี้นะคะเป็นอีกแค่เพียงหนึ่งภารกิจนะคะของหน่วยปฏิบัติการความปลอดภัยของทางหลวงพิเศษค่ะ เชื่อได้ว่านะคะพวกพี่ๆเขาไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันแน่นอนเลยค่ะคืนนี้ เพราะว่าเขามีหน้าที่การทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แต่ยังไงซะนะคะฝนขอตัวไปหลับก่อนนะคะคุณผู้ชมขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ต้องขอบคุณงามๆเลยนะคะ ต้องบอกว่าพวกพี่เจ้าหน้าที่พวกนี้นะคะ คอยดูแลสอดส่อง
ครับ
ไม่ให้มีขโมยขโจรมาลักทรัพย์ของราชการได้
ครับผม
และเราในฐานะที่ต้องบอกว่าเสียภาษีนะคะ เราก็ต้องรู้สึกหวงแหนในทรัพย์สินพวกนี้แล้วก็ช่วยพี่ๆเขาดูแลเป็นหูเป็นตาเช่นเดียวกันค่ะ
อ่า ครับ ครับผมขอยกย่องให้กับเจ้าหน้าที่ดูแลทรัพย์สินทางราชการเหล่านี้ด้วยนะครับผม
ค่ะ
และ ท่านผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารและช่องทางการติดต่อกับเราได้ทาง Facebook ที่ขึ้นอยู่หน้าจอด้านล่างนี้นะครับผม
ค่ะ
นอกจากนี้ท่านผู้ชมครับผม ยังมีข่าวประชาสัมพันธ์อีกเรื่องหนึ่งนะครับผม รายการราตรีพิทักษ์เพิ่มเวลาใหม่ในการออกอากาศนะครับผม เป็นหนึ่งชั่วโมงเต็ม
ใช่ค่ะ
อ่า
ตีสามถึงตีสี่เลยคุณจุใจแน่คราวนี้อืม
ครับผม เราจะอยู่เป็นเพื่อนคุณหนึ่งชั่วโมงเต็ม
ใช่ค่ะ
นับเป็นวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
ใช่ค่ะ
นะครับ
พบกันจันทร์ถึงศุกร์เช่นเดิมนะคะ แล้วก็เป็นเวลาตีสามถึงตีสี่นะคะ ทางช่อง Modern Nine TV แห่งนี้ค่ะ
ครับผมกลับมาเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับผมสิ่งสุดท้ายที่อยากจะฝากท่านผู้ชมคือเรื่องความไม่ประมาทชีวิตเราตั้งอยู่ในการดำเนินชีวิตได้เนื่องจากความไม่ประมาทนี้นะครับไม่ว่าท่านผู้ชมจะเกิดเหตุใดแล้วแต่หรือจะตกอยู่ในสถานการณ์ใดแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่ต้องมีอยู่ประจำตัวท่านผู้ชมคือเรื่องสติและสตินี้จะสถิตสถาพรในใจท่านผู้ชมตลอดไปนะครับผม ติดตามรายการราตรีพิทักษ์ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับผมเวลา สามนาฬิกาถึง สามนาฬิกาสามสิบนาทีแต่ว่าพิเศษครับในวันพรุ่งนี้ตั้งแต่ สามนาฬิกาถึง สี่นาฬิกาเป็นต้นไปทาง Modern Nine TV แห่งนี้ครับ
ค่ะ แอมและอิฟนะคะ ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับเวลาเต็มที่จุใจหนึ่งชั่วโมงเต็มสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ